สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูกันนะครับว่า ดวงธุรกิจของคุณจะพังหรือจะพุ่ง มาดูกันนะฮะ สำหรับไพ่ที่เปิดได้ใบแรกครับ ค่อนข้างเจอปัญหารุมเร้านะครับ ช่วงนี้ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรแต่ครับ ทุกอย่างมีแต่ฮะ ไพ่ปิดจบได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แปลว่าทุกอย่างเนี่ยการธุรกิจของคุณที่เหมือนดูเหมือนจะแย่นะครับ แต่ว่า ถ้าคุณผ่านพ้นวิกฤตทุกอย่างไปได้นะครับ หลังจากนี้ทุกอย่างมันจะดีขึ้นมากนะครับ อดทนนิดนึงนะครับ พยายามระมัดระวังกับการตัดสินใจเรื่องการลงทุนดีๆนะครับ พยายามระมัดระวังเรื่อง ของคู่ค้าหรือ ธุรกิจเพื่อนร่วมมิตรให้ดีนะฮะ แล้วต้องระวังเรื่องลูกน้องให้ดีด้วยนะครับ พยายามอย่าให้ใครมาหลอกลวงหรือลงทุนอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้นะครับ เพราะปัญหาค่อนข้างเรียกได้ว่าอยู่รอบตัวคุณเลยตอนนี้ แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ มันอาจจะเป็นเหมือนบทเรียนของเราให้ได้ฝึกฝนอะไรพวกนี้มากกว่าครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นค่าครูนะครับ สวัสดีครับ